มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อุตุเตือน ทั่วไทยฝนเริ่มซานะคะ จะมีอากาศร้อนขึ้นค่ะ เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณประเทศไทยตอนบน จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนอง และมีลมกระโชกแรงบางพื้นที่นะคะ ทั้งนี้เนื่องจากลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้ เข้ามาปกคลุมทางภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล สำหรับลมตะวันออกนะคะ ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ และทะเลอันดามัน ทำให้ภาคใต้นะคะมีฝนน้อยในระยะนี้ค่ะ ภาคเหนือจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งนะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่นะคะ รวมไปถึงมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครพนม สกลนคร มุกดาหาร อำนาจเจริญ ยโสธร อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ชัยภูมิ และเลยค่ะ ภาคกลางจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี นครสวรรค์ กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ ภาคตะวันออกนะคะ จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งนะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และก็จังหวัดตราดค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่นะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง แล้วก็สตูลค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่นะคะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ